สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภัณฑิราศรีรักษ์ เป็นตัวแทนของผู้เข้าประกวด พี เอส ยู Ambassador จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตค่ะ ค่ะเอ่อหนูได้รับโอกาสจากทางสุทธิศักดิ์คลินิก ในการเอ่อเข้ามารับบริการดูแลผิวหน้า ค่ะ โดยคุณหมอแว้งจะเป็นผู้วิเคราะห์ว่าปัญหาผิวหน้าของหนูอ่ะควรได้รับการแก้ไขยังไงบ้าง ค่ะ โปรแกรมที่หนูได้รับนะคะ ก็จะมีกดสิว ทำทรีทเมนต์ แล้วก็ทำไบโอไลท์ค่ะ ส่วนตัวหนูชอบทรีทเมนต์ค่ะ ทรีทเมนต์ที่หนูได้รับก็จะเป็นทรีทเมนต์ที่ช่วยในการยกกระชับใบหน้าค่ะ เพราะว่าหนูมีปัญหาเรื่องใบหน้าหย่อนคล้อย แล้วก็เมื่อหนูได้ทำทรีทเมนต์ตัวนี้เนี่ย หนูรู้สึกว่าใบหน้าหนูอะเต่งตึงขึ้น แล้วก็สบายหน้ามากค่ะ แต่ก่อนหนูไม่ได้เป็นคนที่ดูแลตัวเองเก่งขนาดนั้นค่ะ แล้วก็อาจจะละเลยส่วนเล็กๆไป อย่างเช่นการกดสิวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อได้มาสุทธิศักดิ์ใช่ไหมคะ พี่พนักงานก็แนะนำหนูว่าเออหนูควรดูแลตัวเองยังไงบ้าง ควรกดสิวนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำให้เหมือนกับมุมมองการดูแลตัวเองของหนูมันเพิ่มขึ้นค่ะ ว่าหนูควรทำอะไรบ้าง สิ่งที่ประทับใจที่สุด จริงๆ หนูประทับใจทุกอย่างนะคะ แต่ว่าที่สุดก็คงจะเป็นพนักงานนะคะ เพราะว่าพี่พนักงานใจดีมากค่ะ เหมือนตอนไหนที่หนูรู้สึกว่าหนูกลัวใช่ไหมคะ พี่พนักงานก็จะเหมือนคอยปลอบหนูว่าเออไม่เป็นไรนะคะ มันไม่เจ็บ ซึ่งมันดีมากๆค่ะ <laughs> ที่สุทธิศักดิ์คลินิกเลือกที่ใช่ยังไงก็สวยค่ะ